อิเมลดา มาโกส อดีตนักการเมืองและอาชญากรชาวฟิลิปปินส์ และอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศฟิลิปปินส์ เธอเกิดเมื่อวันที่สองกรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เธอเป็นภรรยาของอดีตประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาโกส ซึ่งเธอและสามีมีทรัพย์สินที่กอบโกยมาเป็นของตนเองอย่างผิดกฎหมายมากกว่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ เธอเป็นอดีตนางงามของฟิลิปปินส์ คว้ารางวัลที่สาม และเธอยังเคยเป็นสมาชิกรัฐสภา ทั้งเธอและสามีดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง ห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เรามาย้อนเตือนความจำว่าเธอได้สร้างวีรกรรมอะไรไว้บ้างให้กับประเทศของตัวเอง เธอเข้าประกวดนางงามมะนิลาประจำปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ แม้จะไม่ใช่ผู้ชนะ แต่คว้ารางวัลลำดับที่สาม เธอไม่พอใจกับคำตัดสินของกรรมการในครั้งนั้น เธอเข้าไปโวยวายประท้วงนายกเทศมนตรี จนต้องมีการมอบตำแหน่งใหม่ให้ ตำแหน่งนั้นมีชื่อว่า The Muse of Manila แปลความหมายได้ว่าสาวคิดมากแห่งมะนิลา เธอพบรักกับเฟอร์ดินานด์ อี มาโกส นักการเมืองหนุ่ม ตกลงรับคำขอแต่งงานภายใน ยี่สิบ นาทีหลังจากพบกันครั้งแรก และจัดพิธีสมรสในอีก สิบเอ็ด วันต่อมา กลายเป็นตำนานแต่งงานสายฟ้าแลบที่ทุกคนพูดถึง จากนั้นเธอก็ติดตามสามีตลอดการหาเสียงเลือกตั้งครั้งแรก และช่วยหาเสียงอย่างขยันขันแข็ง และเธอนี่แหละถือเป็นอาวุธลับของเฟอร์ดินานด์ในการเรียกประชานิยม เพราะว่าเธอสวย สูง โปร่ง และมีน้ำเสียงอ่อนหวานดึงดูดผู้คนให้เข้ามาฟังปราศรัยของสามีในช่วงหาเสียง ซึ่งตำแหน่ง The Muse of Manila ของเธอ ก็ทำให้เป็นที่สนใจอยู่แล้ว ผู้คนต่างหลั่งไหลกันมาเพื่อรอดูเธอมากกว่าที่จะมาฟังเฟอร์ดินานด์ปราศรัย ในที่สุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เฟอร์ดินานด์ มาโกส ก็ได้เป็นประธานาธิบดี และเธอก็ได้เป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง ด้วยบารมีของสามี อิเมลดา มาโกส ได้ปฏิบัติหน้าที่สำคัญหลายตำแหน่ง เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการตั้งถิ่นฐานที่ดูแลประชาชนในด้านประปา ไฟฟ้า อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม การบริการทางการแพทย์ การศึกษา ระบบนิเวศ การกีฬา และนันทนาการ รวมทั้งเธอได้เป็นผู้ว่าการกรุงมะนิลาด้วย เธอแสดงตนเป็นแม่แห่งชาติ สงเคราะห์คนยากจน เยี่ยมเยือนสลัมถิ่นฐานธุรกันดารเป็นครั้งคราว ด้วยบารมีของสามี เธอสั่งให้สร้างนู่นสร้างนี่ตามอำเภอใจเป็นการเร่งด่วน ตั้งแต่โรงภาพยนตร์แห่งมะนิลา ไปจนถึงวังขนาดใหญ่ที่ทำด้วยมะพร้าว เพื่อโชว์ให้เห็นว่ามะพร้าวก็สวยได้ ครั้งหนึ่ง เธอเคยประกาศว่า เธอจะเป็นแม่ของคนทั้งโลกอีกด้วย เธอใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือย เพื่อความสวยงามของเธอ โดยเฉพาะรองเท้า ที่ถูกค้นพบในภายหลังในทำเนียบมาลากันยัง ที่มีมากกว่า สามพัน คู่ กลายเป็นประเด็นที่โลกจดจำ ทุกครั้งที่เธอให้สัมภาษณ์ ผู้สื่อข่าวมักจะให้กล้องจับภาพรองเท้าที่เธอสวมอยู่ ในระหว่างการเยือนสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการ ในดินเนอร์สำคัญสำคัญ จู่ๆ อิเมลดาก็ลุกขึ้นร้องเพลง ท่ามกลางความตกตะลึงของแขกเหรื่อกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ภรรยาของประมุขประเทศจะทำอะไรแบบนั้น ซ้ำยังเป็นการทำลายพิธีการทางการทูต แต่เธอก็ร้องเพลงด้วยความมั่นใจ ว่าการร้องเพลงของเธอจะช่วยสร้างความประทับใจให้กับผู้นำประเทศ และเธอมักจะไปปรากฏตัวในงานสำคัญสำคัญต่างๆ ทั้งที่ไม่ได้รับเชิญ และไปแบบไม่แจ้งล่วงหน้าอยู่เสมอ เธอเชิญตัวเองไปงานสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีนิกสันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด และประธานาธิบดีคาร์เตอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เธออ้างกับทางการสหรัฐว่าเธอได้รับเชิญแล้ว แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกลับไม่พบคำเชิญแต่อย่างใด อิเมลดามักจะอวดว่ามีความสนิทชิดเชื้อ คลุกคลีกับบุคคลสาธารณะทั่วโลก ในครั้งหนึ่ง เธอกล่าวว่าเธอรู้สึกเสียใจต่อการถูกประหารของซัดดัมฮุสเซน และเธอไม่สามารถช่วยอะไรซัดดัมได้เลย เมื่อคราวที่ไปเที่ยวอังกฤษเป็นการส่วนตัวของเธอ เธอได้ร้องขอให้สถานทูตออกประกาศเป็นสาธารณะว่า ควีนอลิซาเบธทรงมีพระราชประสงค์ ร้องขอว่าจะพบอิเมลดา แต่เมื่อได้เข้าพบ เธอก็ไม่ยอมปฏิบัติตามกฎที่ให้เข้าพบได้เพียงครั้งละหนึ่งคนเท่านั้น เธอเรียกร้องผ่านไปยังสถานทูตให้ลูกชายได้เข้าเฝ้าด้วย ซึ่งสุดท้ายควีนอลิซาเบธก็ต้องยอม สุดท้าย เธอถูกออกหมายจับ ศาลฟิลิปปินส์ ตั้งข้อหาพัวพันการทุจริต เจ็ด กระทง ในช่วงระหว่างที่สามีของเธอปกครองประเทศ จากทรัพย์สินที่ถูกยึด นอกจากจะพบว่ามีรองเท้าหลายพันคู่แล้ว ยังเกี่ยวข้องกับการเงินที่คอร์รัปชันมากกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกพันหกร้อย ล้านบาท แต่ละกระทงมีบทลงโทษจำคุกสูงสุด หก ปี หนึ่ง เดือนไปจนถึง สิบเอ็ด ปี และมีทั้งหมด เจ็ด กระทง ในช่วงที่ศาลตัดสินคดีคอร์รัปชันของเธอ เธออยู่ในวัย แปดสิบเก้า ปีแล้ว เธอก็คงใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ โดยที่ไม่มีโอกาสที่จะออกมาสู่โลกภายนอกอีกต่อไปแล้ว จบไปแล้วค่ะ สำหรับเรื่องราวของอิเมลดา มาโกส อดีตสตรีหมายเลขหนึ่งของฟิลิปปินส์ ขอขอบคุณข้อมูลจาก บี บี ซี ดอท คอม และขอได้รับความขอบคุณจากช่องสรรหามาเล่าสู่กันฟัง อันตัวกูของกูดูให้เห็น ว่ามันเป็นสิ่งปรุงแต่งแห่งสังขาร เอามาเป็นตัวกูดูอันธพาล คือหน้าด้านช่อธรรมชาติฉลาดโกง ใครขืนมีชีวิตชนิดนั้น ตกนรกทั้งวันควันขโมง ตกกลางคืนยิ่งอัดควันขั้นสุดโต่ง จนเข้าโลงไม่เคยมีที่เยือกเย็น จงคิดพูดทำด้วยใจใสสะอาด ใจฉลาดใจสงบเมื่อพบเห็น สิ่งใดๆชนะได้ทุกประเด็น ชีวิตเช่นนี้สูงสุดมนุษย์เอ่ย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ